หลังใหม่มากเกินไปและเดินข้ามไปมาบนทางข้ามชั่วคราวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ ขณะนี้ขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ขบวนที่ 85 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat ปลายทางสถานี Nakhon Si Thammarat เที่ยวกำหนดเวลา 21:15 น.กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบชานชาลาทางที่ 2 ชานชาลาที่ 2 ฝั่งตรงข้ามอาคารสถานีหลังใหม่ครับ โปรดทราบผู้โดยสารอย่าชิดที่ขอบชานชาลาทางที่ 2 ฝั่งตรงข้ามอาคารสถานีหลังใหม่มากเกินไปขณะนี้ขบวนรถด่วนที่ 85 ปลายทางสถานี Nakhon Si Thammarat เที่ยวกำหนดเวลา 21:15 น.กำลังนำขบวนเข้าจอดเทียบชานชาลาที่ 2 ครับ
85 นะครับ เข้าสถานีบ้านโป่งชานชาลา2ทางขึ้นนะฮะ ได้ยินแว่วๆว่าจะให้167วิ่งมาทางล่องหน่อยนะครับ เพราะวันนี้ 85 ช้ามาอยู่ประมาณสัก 20 นาทีฮะ167ก็ไล่มาไม่ห่างนะครับ เพื่อให้การเดินรถนะครับ เป็นไปด้วยความรวดเร็วตรงเวลา เกิดสถานการณ์นี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งการให้ขบวนรถ วิ่งสองทางไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีรถ อีกด้านสวนมาครับ ก็นี่แหละครับเป็นข้อดีข้อเด่นของทางคู่เลยฮะ ไม่ใช่แค่สวนอย่างเดียวนะครับแซงกันวิ่งคู่กันก็ได้
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Nakhon Si Thammarat ค่ะ
ผู้โดยสารชั้นหนึ่งอีกแล้วนะ
ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
เนี่ยฉะนั้นก็เข้าประตูคันนี้ไปแล้วก็ค่อยเลี้ยวขวา
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
กลับดึกเลยพี่
สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง
<laughs> เมื่อกี้ไม่มาดูความบันเทิงไง เอาปล่อย 351ครับ เปลี่ยน 83มาเดินร่วมทางร่อง แล้วไม่ได้ ที่บอกผู้โดยสารมาชั้นหนึ่งนะ